หลับสนิทไปไม่ทุรนทุราย เมียเด่นดอกประดู่ ไม่คิดว่าสามีจะไปไวขนาดนี้ เผยนาทีสูญเสีย เจ๊ตือเปิดใจถึงสามีเด่นดอกประดู่ที่เสียชีวิตด้วยโรคชราในวัย แปดสิบ ปี เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม โดยได้บอกว่าแกเลิกเป็นอัลไซเมอร์มา สามถึงสี่ ปีแล้ว อยู่บ้าน แต่มาช่วงหลังเริ่มไม่ค่อยทานข้าว เป็นโรคชรานั่นแหละ ช่วงที่อัลไซเมอร์ก็ชอบหนีไปนู่นไปนี่ แต่ตอนหลังก็เริ่มไปไหนไม่ไหว เดินได้นิดหน่อย อยู่ที่บ้าน แต่เราจะมีคนดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะกลัวว่าแกจะล้ม แกไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไร คือแรกๆก็ยังเดินไปกินข้าวเองได้ปกติ มาช่วงหลังเดินได้ สามถึงสี่ ก้าวก็ไม่ไหว ต้องนั่งรถเข็นพาไปทานข้าว ถามว่าก่อนหน้านี้มีอาการอะไรที่ดูแล้วไม่ดีไหม เจ๊ตือได้ตอบว่าเมื่อวานตอนเย็นก็ยังนั่งทานข้าวด้วยกันอยู่เลย ยังนั่งแหย่แกอยู่เลย ถามว่าไปเที่ยวไหม แกก็บอกว่าไม่ไป เราก็แซวบอกว่าขับรถให้หน่อยซิ แกก็บอกว่าขับไม่ไหวแล้ว แกยังพูดคุยกันดีอยู่เลย ไม่คิดว่าเมื่อคืนแกจะไป พอคุยกันเสร็จค่ำๆก็ไปนอน ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งยังหายใจอยู่ แต่พอตีหนึ่งกว่าๆ เริ่มไม่ค่อยดี แล้วแกก็หลับสนิทไปเลย ไม่ทุรนทุรายเลยถามต่ออีกว่ามันมีลางสังหรณ์หรือมีอาการอะไรที่ดูผิดปกติไหม เจ๊ตือได้ตอบว่าไม่มีเลย แต่ทุกวันที่เรานั่งทานข้าวด้วย ก็จะคุยกันถามกันว่าพ่อเหนื่อยไหม ไหวไหม ถ้าพ่อไม่ไหว พ่อก็หลับไปเลยนะ อย่าทุกข์ อย่าทรมานอะไรทั้งสิ้น ลูกเมียก็ไม่ได้ลำบากแล้ว หลับไปเลยจะได้ไม่ทรมาน จริงๆไม่คิดว่าแกจะไปเร็ว คิดว่าอย่างน้อยๆ น่าจะอยู่ได้อีกสัก สองถึงสาม ปี และวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้อายุแกก็ครบ แปดสิบ ปี คือแกมีความสุขแล้ว ไม่มีห่วงอะไรเลย ไปแบบหลับสบายเลย ก็บอกแกว่าไปสบายแล้ว ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งสิ้น ถามต่ออีกว่าชีวิตคู่ที่อยู่ร่วมกันมา เด่นดอกประดู่เป็นคนอย่างไรบ้าง เจ๊ตือได้ตอบว่าเราใช้ชีวิตด้วยกันมา สี่สิบถึงห้าสิบ ปีแล้ว แกดูแลครอบครัวดี นอกจากเวลาที่แกงอนก็จะหนีไปเที่ยวบ้าง สองสาม วันก็จะกลับ ก็ไปไหนไม่รอด จนรู้นิสัยกันหมดแล้ว แกไปเองเดี๋ยวแกก็กลับเอง ไม่ต้องไปตาม เราก็ปล่อยแกไป เมื่อถามว่าที่ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมา อะไรที่นึกถึงกันแล้วรู้สึกมีความสุขมากๆ เจ๊ตือได้ตอบว่าแกเป็นที่รักของลูกๆ เวลาไปไหนเราจะยกครอบครัวกันไปเลย ถึงจะมีไปทะเลถลายที่ไหน แต่ยังไงลูกเมียก็ต้องมาก่อน ส่วนเรื่องงานศพวันนี้ก็มีการรดน้ำ สี่โมงเย็น และสวดอภิธรรม หกโมงเย็น สวดทั้งหมด ห้า วัน สำหรับวันชาปนกิจ วันที่ สิบหก ตุลาคมเวลา สี่โมงเย็น ที่วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตร ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด